สูตรลาวพัฒนา วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูสูตรลาวพัฒนากันนะครับผม แล้วก็ รับชุด สรุปแนวทาง ในทางนี้นะครับ บ้านเขียวพิมพ์เครื่องหมายแอด ตัว M แล้วก็ตัว E เลขเก้าเลขเก้า และเลขห้านะครับผม มาดูตัวเลขงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ สำหรับ ลาวพัฒนาที่ออกบน งวดที่ผ่านมานะครับ เจ็ดสามล่าง แปดศูนย์ ตัวเจาะไม่เข้านะครับแล้วก็เลขเด่น ก็ไม่เข้านะครับผม งวดที่แล้วหลุดนะครับ มาดู สูตร ที่อาเตมาในวันนี้นะครับ สูตรที่หนึ่ง สูตรใหม่ ใช้ข้อมูลลาวพัฒนาในการคิดนะครับ ใช้หลักหน่วยบวกแปดคงที่นะครับจากนั้นต่อด้วยบวกสามแต้มต่อด้วยบวกหนึ่งแต้มแล้วก็ต่อด้วยบวกหนึ่งแต้มนะครับ โดยสถิติของสูตรนี้ สี่งวดต่อเนื่องนะครับ จะเริ่มทำให้ดูงวดนี้นะครับได้ สองบวกแปด คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ สิบ และเลขศูนย์บวกสามแต้มได้สามบวกหนึ่งแต้ม ได้สี่บวกหนึ่งแต้มได้ห้า จากนั้น จับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้นะครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สามสี่ สามห้าแล้วก็ สี่ห้านะครับผลออก ลาวพัฒนาที่ออกงวดนี้นะครับบน สามเก้า ล่าง สามสี่ เข้าสามสี่ครับ เมื่อต่อมาได้ เก้าบวกแปด คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ด เลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขสองนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้นะครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองและหนึ่งสองนะครับผลออก ลาวพัฒนาที่ออกวันนี้นะครับบน สามเก้าล่าง เจ็ดศูนย์ เข้าเจ็ดศูนย์ครับ เมื่อต่อมาได้ เก้าบวกแปด คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ดเลขศูนย์ เลขหนึ่งแล้วก็เลขสองนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองและหนึ่งสองนะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับบน แปดห้าล่าง เจ็ดศูนย์ เข้าเจ็ดศูนย์ครับ เมื่อต่อมาได้ ห้าบวกแปดคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับสิบสาม ได้เลขสาม เลขหกเลขเจ็ดและเลขแปดนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้นะครับ สามหก สามเจ็ด สามแปด หกเจ็ด หกแปดและ เจ็ดแปดนะครับผลออก ลาวพัฒนาที่ออกวันนี้นะครับบน เจ็ดสามล่าง แปดศูนย์ เข้าสามเจ็ด ตัวกลับเจ็ดสามครับ งวดต่อไปนะครับ จะเป็นในงวด หกกุมภาพันธ์ ของสูตรที่หนึ่งนะครับ ได้ สาม บวกแปด คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขห้า และ เลขหกนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ได้เลขดังนี้นะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สี่ห้า สี่หกและ ห้าหกนะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของ สูตรที่หนึ่งในงวดนี้นะครับ ต่อไป มาดูอีกสูตรที่แอดเตรียมมานะครับ สูตรที่สองสูตรใหม่ ใช้หลักร้อยสี่ครั้งบวกเจ็ดคงที่นะครับ จากนั้นต่อด้วยบวกสามแต้มต่อด้วยบวกสองแต้มและต่อด้วยบวกหนึ่งแต้มนะครับ โดย สถิติของสูตรนี้ก็ สี่งวดต่อเนื่องนะครับ เริ่มในงวดนี้ได้ เก้า บวกเก้า บวกเก้า บวกเก้าและบวกเจ็ดคงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ สี่สิบสาม ได้เลขสาม บวกสามแต้ม ได้หกบวกสองแต้ม ได้แปด บวกหนึ่งแต้มได้เก้า จากนั้น จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ได้เลขดังนี้นะครับ สามหก สามแปด สามเก้า หกแปด หกเก้าและ แปดเก้านะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในงวดนี้นะครับบน สามเก้าล่าง สามสี่ เข้าสามเก้าครับ เมื่อต่อมาได้ สี่บวกสี่ บวกสี่ บวกสี่และบวกเจ็ด คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ ยี่สิบสาม ได้เลขสาม เลขหก เลขแปดและเลขเก้านะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้นะครับ สามหก สามแปด สามเก้า หกแปด หกเก้าแล้วก็ แปดเก้านะครับผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับบน สามเก้าล่าง เจ็ดศูนย์ เข้าสามเก้าครับ เมื่อต่อมาได้ ศูนย์ บวกศูนย์ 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 และบวกเจ็ด คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับเจ็ด ได้เลขเจ็ด เลขศูนย์เลขสองและ เลขสามนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม ศูนย์สอง ศูนย์สามและ สองสามนะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในงวดนี้นะครับบน แปดห้าล่าง เจ็ดศูนย์ เข้าเจ็ดศูนย์ครับ เมื่อต่อมาได้ ศูนย์ บวกศูนย์ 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 และบวกเจ็ด คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับเจ็ด ได้เลขเจ็ด เลขศูนย์ เลขสองและ เลขสามนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม ศูนย์สอง ศูนย์สามและ สองสามนะครับ ผลออก ลาวพัฒนา ที่ออกในวันนี้นะครับบน เจ็ดสาม ล่าง แปดศูนย์ เข้าเจ็ดสามครับ มาต่อไปนะครับ จะเป็นในงวด วันที่หกกุมภาพันธ์ของสูตรที่สองนะครับ ได้ ศูนย์ บวกศูนย์ บวกศูนย์ บวกศูนย์และบวกเจ็ดคงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับเจ็ด ได้เลขเจ็ด เลขศูนย์เลขสองและเลขสามนะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ในเลขดังนี้นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม ศูนย์สอง ศูนย์สามและ สองสามนะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของ สูตรที่สอง ในวันนี้นะครับ และ ตัวเลขที่ได้ในครั้งนี้นะครับ สูตรที่หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก สี่ห้า สี่หกห้าหก สูตรที่สองเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสามศูนย์สองศูนย์สามและสองสามนะครับ เลขเด่น เลขสาม และ เลขสี่นะครับ สามตัวบน ห้าศูนย์สามหกเจ็ดสาม ศูนย์หนึ่งสี่และสามสี่หกครับ รอผล วันที่หก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้านะครับ แล้วก็ รับชุด สรุปแนวทาง ได้ทางนี้นะครับ ขอบคุณ ทุกท่าน ที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ